อั้มพัชราภาสุดปลื้มใจผู้ใหญ่ใจดีให้ช่อดอกไม้เงินฉลองวันเกิด 45 ปี โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนางเอกตลอดกาลอั้มพัชราภาชัยเชื้อ และต้องบอกเลยว่าความสวยของเธอนั้นไม่เคยลดลงเลยทีเดียว สมกับที่หลายๆคนยกให้เป็นไอดอลนับวันยิ่งสวยฉ่ำมงมาก สาวอั้มดูแลตัวเองดีมากๆจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา คือแบบ perfect มากแม่ ซึ่งเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวอั้มที่มีอายุครบ 45 ปีแล้ว โดยเธอนั้นได้ทำบุญกับครอบครัว และก็เลี้ยงฉลองกับแก๊งเพื่อนๆ ล่าสุดสาวอั้มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว อวดของขวัญชิ้นใหญ่สุดอลังการ จากผู้จัดการส่วนตัว เอ สุภชัย และผู้บริหารสาวคนเก่งหน่อยปนัญชิตา ซึ่งเป็นช่อดอกไม้เงินที่ทำจากธนบัตรแบงค์ 1,000 บาท 300 ช่อ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอบคุณมากๆนะคะ ช่อดอกไม้เงินแบบนี้อั้มชอบมากเลยค่ะ ยินดีรับทุกปี @ปนัญชิตา_ อัครทรัพย์ธาดา @ปนัญชิตา_Thailand ขอให้สินค้าขายดีมากๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าสาวอั้มปลื้มและชื่นชอบหนักมาก